เปิดรถจัดไปลุย
หมอมีอิหยังมาพังทลาย อ่าเอาปืนอะไรก่อนเนี่ย
เอาปืนดูเล่นปืนเลย
research กันเนาะ
ดีเซอร์น่าจะหัวแตก
อันนี้ อันนี้ ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวป่ะน้อง
ไหวครับ
สาบา มันคือแป้ง
โอเคครับสวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็มีเว็บเติมเกมมาแนะนำนะครับผม ก็คือเว็บ Respect นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในหน้าเว็บกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในหน้าเว็บแล้ว แล้วก็เข้าสู่ระบบสมาชิกก่อนเลย แล้วก็เข้าสู่ระบบเฟส แล้วก็ มีบัตรเติมเกมสุ่มของรางวัลนะครับผมมีเยอะแยะ เราสามารถเข้ามารับชมกันได้ มีก็ช่องทางการเติมก็มีนี่เลยนะครับที่เห็นนะข้างหน้านะ True Money Wallet True Money แล้วก็ธนาคารครับ แล้วก็เบอร์นี้ไปใส่นะครับผม แล้วก็ใส่เลขอ้างอิน แล้วก็ยืนยันไปเลย เสร็จแล้วเครดิตผมก็เข้ามาแล้วนะครับผม มันก็มีสุ่ม ผมจะไปสุ่มของรางวัลนะครับผม ก็มีสามอันให้เลือกนะครับ ตู้สล็อต โดนตลอดลัคกี้บีดอะไรเนี่ย แล้วก็ผมจะสุ่มอันกลางนะครับผม นี่อยู่ที่ดวงล้วนๆเลยนะครับผมว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ ถ้าเราดูได้ของรางวัลเราก็จะดูตรงของรางวัลสีเขียวนะครับผม แล้วก็สุ่มไปเลยนะครับผม กล่องแรกจะได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับผม อยู่ที่ดวงล้วนๆเลยนะครับผม ส้ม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 เฮ้ย ได้พันห้าชิล ถือว่าคุ้มนะครับผม เราเติมไปตั้งห้าสิบ ถือว่าได้กลับมานี่นะครับ บัตร ถือว่าได้มาแล้วนะ แต่ผมยังไม่เติมนะครับ เดี๋ยวสุ่มอีก สักสี่รอบ สุ่มไปก่อนครับผม อย่ารีรออย่าลีลา อุ้ย เจ็ดร้อยห้าสิบชิล โอ้โห ถ้าตีเป็นเพชร ถ้าเติมได้ก็ตีเป็นเพชรประมาณ เติมไปห้าสิบบาท ตอนแรกกับเพชรประมาณ ค่า Free Fire นี่คือว่าประมาณ กี่พันวะ สี่ห้าพันเลยมั้งน่ะนะ ประมาณห้าพัน เอ้ย สี่ สามสี่พันอ่ะ ได้พันห้ากับเจ็ดร้อยเชลมา แต่เราได้สองอันแล้วคุ้มแล้วนะครับผม เดี๋ยว ตอนนี้ได้ไม่ได้ก็ไม่ค่อยไม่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 เป็นไรละ คือว่าเราคุ้มละ เราสุ่มของ เราคุ้มละ โอเค เดี๋ยวเราไปเติมกันเลยดีกว่านะ ผมว่านะ แล้ว เราสุ่มอีกทีนึง แล้วว่าเราไปเติมกันเลย โอ้โห ไม่ได้ไม่เป็นไรครับผม มาเติมกันเลย พี่เขาเอา แล้วก็ใส่แล้วครับผมแล้วก็ยืนยันไปเลยนะครับผมอันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบเอ้ยเท่าไหร่วะเจ็ดร้อยห้าสิบเชลแล้วก็เติมอีกอันนึงพันห้าโอเคเรียบร้อยแล้วครับโอเคเพชรก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับเจ็ดพันแปดนะตอนแรกมีแค่สองพันนะครับผม อ่าเราไปดูคลิปกันต่อเลยนะครับผม เฮ้ย
What the fuck
คุณฟุกครับลุง
What the fuck
คุณฟุกคุณฟุก
ไม่มีตังค์ซื้อว่ะ
ปืนอะไรลุงจะเล่นปืนอะไร
ตายก่อน เดี๋ยวตายกัน
โอเค
ทอมสันปะทอมสันปะ
ห้องสารรอโอเค
ทราบภาพโอ้อะไรอ่ะนัดเดียวแตกเลยอ่ะ โอ้โห โปรปะเนี่ย โปรอีกแล้ว ใช้โปรปะเนี่ย โอ้ โปรเพลเยอร์ โปรแกรมคอมพิวเตอร์ โปรเป็ดนะจ๊ะ นัดเดียวรู้เรื่องเลยกู
เอาลุงไม่ได้ตายวงเหรอ
ไม่
เอาลุงได้ปืนอะไรอ่ะ
เล่นปืนทอมสันไง
เอาเหรอผมไม่ได้ซื้อปืนเอาเมื่อกี้ผมลุงบอกว่าซื้อตังค์ไม่พอ ไม่ได้ซื้อปืนเลย
เอาแล้วปืนอะไรเนี่ย
ไอ้ Desert ก็ผมคิดว่าลุงจะตายวงไงแต่กี้นี่ลุงบอกว่าเงินไม่พอ
เอาไงเอาไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แพ้ก็แพ้ลุง
Desert บ้าเอ้ย กูจะสู้ได้ไงเนี่ย Desert damage แรงไง สภาพ ไม่มีเกาะครับ นัดเดียวต่อ นัดเดียวรู้เรื่องครับ โปเป็ดโปเป็ด ไอ้อ้าวโอ้ย โอ้ โห โอ้ย
โอ้ยลุงไม่ไหวเลยว่ะ
โอ้ มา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 
เอ็มอันนี้อันนี้ใช่ไหมทอมสันใช่ไหมครับ
M ไอ้ เอ็มพี
เอบี
เลย M ห้า
โอเค
M M P สี่ศูนย์นะ
โอเคครับ
รู้จัก ซี จี ลุงประหลัด X ปะ
เอ้
รู้จักปะวิวรู้จักซี
ย
จี ลุงประหลัด X ปะ
เฮ้ย เพิ่งรู้จักครับเพิ่งรู้จัก
อ้าวเอาไม่รู้จักเหรออ้าวชิบหายไม่รู้จัก ไหวป่ะวิวไหวป่ะ
มาเลยครับลุง
วายกูเกือบตาย แม่ยิงหัวไปเลยเกาะแตกหมดแล้ว
<laughs> ยาฮูลุงไหวหรือเปล่า
ไม่ไหวก็อย่าฝืนนะ ไม่ไหวอย่ามาหืน
ผมมาเอ็มพีโนหนึ่งนะลุงไหวหรือเปล่า
โอ้
ไม่ไหวเลย
เอ็มพีโนหนึ่งก็อยาก
เฮ้ย
โอ้ยอมมาเฮ้ยยอมมาเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ไหวต้องไหววะเฮ้ย ต้องเหลี่ยมแล้วจังหวะนี้ สามห้าศูนย์สามเยดดูแพ้อีกแล้ว กดไลค์ดีครับกดไลค์ดีครับ กดไลค์ดีครับทุกคนกดไลค์ดีครับ
โอ้บอทหรือเปล่าลุงบอทดูอยู่แน่เลยอ่ะผมว่านะ ใช่ไหม
โอ้ทุกคนไม่กดไลค์เอาบอดแน่นอนนะยังไงก็บอดเนี่ยโอ้คนดูไม่กดไลค์เนี่ยเชียร์ลุงประหลัดคนหนึ่งครับเชียร์วิวกดสองครับผม
เออ เออ ลุงแบบลุงแบบบอกว่าใครกดหนึ่งแจก
แพ้
iPhone ใช่ไหมครับ
แพ้นักแข่งวะเฮ้ย
เฮ้ย ลุงใจครับ โอ้โหยเป้าแม่งไปไม่ถึงอ่ะ
โอ้
โอ
ร้องอ่ะ
้
โอ้
โอ้โหตายเลยเทียลุงมาหลัดเต็มเลยอ่ะ โอ้ไม่มีไหวเลยอ่ะโอ
บลัดป้าอะไรไม่กดสองเต็มเนี่ยฮัลโหล
้
สาวภาพ
เออ
ลุงมาหลัดเกินไปเก่งเจ๊ทรายเองสวัสดีเจ๊ทรายครับหายหน้าหายตานะฮะ สาวภาพ มันคือแป้งมันคือแป้งมันคือแป้งใช่ป่ะวิว
ใช่แล้ว มาเลยลุง
ใช่ป่ะ มันคือแป้งใช่ป่ะ
ใช่ใช่แป้งมันนะผมใช้อ่ะ
มันเลย
<laughs>
สาวแป้ง
ปั๊บ
อันเนี้ยอันเนี้ย
ปั๊บ โอ้ลุงก็เหลี่ยม
โอ้วิวว่าวิวว่าใจเย็นๆดิวิว
ปั๊บ เฮ้ยลุงอยู่นู้นแน่วะ เฮ้ยตายวะผิดฝั่ง ตายวงอยู่ละ โอ้โห
ทำไรวิว ทำไรวิว
ลุงโคตรเหลี่ยมเลยว่ะ
ทำไรเวลทำไร
ไม่ไหวเลยว่าลุงเล่นเหลี่ยมว่ะเออ
เฮ้ย เราก็ต้องสู้แบบเหลี่ยมดี
โอ
อ่า
้
สาแบบสาแบบ ไม่ยอมแพ้เว้ย
ลุงเหลี่ยมจัดเลยว่ะทุกคนว่าไหมอ่ะโอ้โห
โอ้ก็ต้องสายรู้จักเหลี่ยมประหลัดเปล่ารู้จักหน้าเหลี่ยมประหลัดอ่ะ ขึ้นมาเวลขึ้นมา โอ้ มันขึ้นมาจริงเลยโอ้โห
เฮ้ย เหินขึ้นมาไม่ตั้งตัว
ขึ้นมาไวจากวะ โอ้ขึ้นมาไวอ่ะโอ้ยอมแพ้ดิแบบนี้ก็ยอมแพ้ดิ สาวบ้า ยอมมาเฮ้ยยอมมาเฮ้ย
ดูหมวกไหมครับผมอยู่หลังครับผม
ไหวเปล่าครับไหวเปล่า
โอ้ยอะไรอ่ะก่อแตกเร็วจังวะ
อะไรเนี่ย
โอ้ยืนวัดลุงไปเลยว่าโอ้
เอาเรื่องมาให้ สาบ้าว เอ้ย เหนื่อยวะเหนื่อยวะเหนื่อยวะ
เฮ้ยลุงเล่นไปแล้วอะ
เฮ้ยมึงไปนี่ มันเขิบแป้ง
ลุงเล่นเล่นเหลี่ยมวะเฮ้ย
ไอ้ยา
เฮ้ย
สาพาว เหลี่ยมปะทะเหลี่ยมเว้ย เฮียรถไอสัตว์รถไว้รถรถ หมายตายหมอกอีกแล้วกู โอ้ ไม่ลนว่ะทุกคนมันลนว่ะเฮ้ยเล่นไม่ออกว่ะเฮ้ย
ลุง
ชาวแพ
ลุง้
กูโดนเฉยเลย
ลุง ไหวเปล่าลุง
ไม่ไหวแล้วแพ้แล้วเนี่ย แพ้เฉยเลย ใครบอกว่าทน ในคอมโกงโกงบ้าได้ดูเอาเนี่ยแพ้เนี่ยนะ สามห้า
ยาฮู
อันแน่
ลุง
เปลี่ยนอีกแล้ว
โอ้โหลุง โอ้
เออว่ะ
ย ทำไมลุงชนะว่ะโอ้ ไม่น่าห้าวเลยว่ะโอ้ เมื่อกี้ผมบอกให้ลุงไงลุงกลัวลุงแพ้ไง
เหรอเหรอ
<laughs> เมื่อกี้ถ้าลุงถ้าผมไม่ออกไปลุงก็แพ้แล้วคือผมอยากอยากยิงลุงไง
เหรอเหรอ
ใช่แล้ว เกมเกมมันจบแล้ว
เหยียดดู อ้าย สาบาม มันตึงอย่างนี้เนี่ย โอ้ไม่ตายว่ะเอ้ย
<laughs> ลุง
แพ้
ยาฮู
แพ้เลย